ฟุตบอลยูโร 2024 ครับในค่ำคืนวันนี้เราจะได้ทราบกันแล้วนะครับว่ารอบชิงชนะเลิศใครจะผ่านเข้าไปเจอกับสเปนนะครับระหว่างเนเธอร์แลนด์ครับทีมที่คว้าแชมป์รายการนี้มา1สมัยกับทีมชาติอังกฤษที่ยังไม่เคยคว้าแชมป์รายการนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวครับแต่มีดีกรีเป็นรองแชมป์เก่าครับใครจะไปเจอกับสเปนครับคู่นี้ครับจะเตะกันในเวลา 02:00 ตรงครับแล้วก็เหมือนเดิมครับ PPTV จะถ่ายทอดสดนะครับ สำหรับความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับทีมอย่างเนเธอร์แลนด์นะครับผลงานในการเล่นในครั้งนี้นะครับ5เกมที่ผ่านมาชนะไป3เสมอ1แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับจุดเด่นของเนเธอร์แลนด์ในทีมชุดนี้นะครับอยู่ที่เกมรับแล้วก็แดนกลางที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับกองหน้าอย่างโคดี้กักโปก็กำลังท็อปฟอร์มด้วยนะครับนี่คือทีเด็ดของทางทีมอย่างเนเธอร์แลนด์ครับสำหรับตัวหลักๆที่คาดว่าน่าจะลงเล่นในเกมค่ำคืนวันนี้นะครับไล่มาครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นทางแฟร์บลูเคนนะครับคู่เซนเตอร์เป็นเฟอร์กิลฟานไดครับจับคู่กับเซฟานเดอร์ฟลายแบ็คขวาเป็นดุมฟรีแบ็คซ้ายนาธานอาเก้ครับส่วนมิดฟิลด์คู่กลางครับเป็นทางแยดี้ชาวเทนนะครับจับคู่กับทีจานี่ไรเดอร์แผงเกมรุกก็จะมีโคดี้กักโปครับชาบี้ซีมอน สตีเฟนเบิร์กไวครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นเมมฟิสเดปายนะครับนี่ก็จะเป็นตัวหลักของเนเธอร์แลนด์ในค่ำคืนวันนี้นะครับ ข้ามมาดูที่ฝั่งขวัญใจมหาชนนะครับทีมอย่างอังกฤษกันบ้างครับ5นัดที่ผ่านมานะครับถามแฟนบอลอังกฤษว่ามีเกมไหนประทับใจบ้างหรือเปล่านะครับก็คงจะไม่มีใครบอกว่าประทับใจเลยครับเพราะว่าแต่ละเกมแต่ละเกมนะครับโอ้โหผลงานการเล่นย่ำแย่มากๆครับทีมชาติอังกฤษครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับจุดเด่นในทีมชุดนี้ของอังกฤษครับอยู่ตรงที่ดวงแข็งและพวกเขาก็เป็นทีมที่แพ้ยากครับนี่คือจุดเด่นมากๆของอังกฤษในทีมชุดนี้ของแกเรธ เซาเกตแหละครับ สำหรับวันนี้นะครับตัวหลักๆของอังกฤษที่จะลงเล่นนะครับผู้รักษาประตูเป็นทางจอร์แดนพิกฟอร์ดครับเกมรับ3คนมีมาร์คเกฮีครับจอห์นสโตนคลายวอลเกอร์มิดฟิลด์คู่กลาง2คนครับดีแคลนไรท์จับคู่กับคอบบี้ไมนูและวันนี้ครับบูกาโยซาก้าจะเล่นเป็นบิ๊กวิงแบ็กด้านขวานะครับด้านซ้ายเป็นทางลุคชอส่วนแผงเกมรุกครับก็จะมีฟิลโฟเดนจูดเบลลิงแฮมแล้วก็แฮร์รี่เคนนะครับนี่ก็จะเป็น line-up หลักๆของอังกฤษครับ สำหรับคู่นี้นะครับ ย้อนกลับไปดูสถิติ Head to Head ย้อนหลังนะครับ9เกมหลังสุดที่คู่นี้เจอกันทุกรายการครับปรากฏว่าเนเธอร์แลนด์ครับแพ้ให้กับอังกฤษไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับชนะไป4เสมอไป4นะครับ Head to Head เนเธอร์แลนด์ถือว่าดีกว่าอังกฤษหลายช่วงตัวเลยทีเดียวนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นในรายการนี้นะครับถึงชั่วโมงนี้ผ่านมา5นัดนะครับเนเธอร์แลนด์ก็ถือว่าดูดีกว่าอังกฤษครับเกมรับเหนียวแน่นแดนกลางดีนะครับเชื่อมเกมกันได้ส่วนเกมรุกนะครับนักเตะอย่างโคดี้กักโปกำลังท็อปฟอร์มเลยทีเดียวนะครับยิงไปแล้ว3ประตูนะครับแล้วก็ทำไป1แอสซิสต์ก็ผลงานดีจัดๆเลยนะครับ ส่วนทางฝั่งของอังกฤษครับก็อย่างที่เรียนไปนะครับจุดเด่นเดียวของอังกฤษในการเล่นครั้งนี้ครับนั่นก็คือแพ้ยากและเป็นทีมที่ดวงแข็งมากๆนะครับก็ถือเป็นคู่หนึ่งที่น่าสนใจเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าเราดูกันตามเนื้อผ้าครับก็ต้องยอมรับนะว่าด้วยความครบเครื่องของเนเธอร์แลนด์นะครับถือว่าดูดีกว่าแล้วก็วันนี้นะครับผมว่าถ้าเนเธอร์แลนด์ครับเขากล้าเลือกที่จะ drop เมมฟิสเดปายแล้วส่งไอ้นักเตะพวกวาเวกฮอตลงเล่นก่อนหรือจะเป็นนักเตะอย่างโจชัวเซิร์กซีลงเล่นเป็นกองหน้าตัวจริงเนี่ยผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับก็ต้องมารอดูกันว่า อาโรนัลคูมันจะเลือกเล่นแผนไหนนะครับส่วนทางอังกฤษ ก็ดูแล้วนะครับก็ยังเป็นทรงเดิมครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่ามีนักเตะอย่างแฮร์รี่เคนอยู่ในทีมฟิลโฟเดนบูกาโยซาก้าโคพาเมอร์ จูดเบลลิงแฮมอะไรเงี้ยทำไมอังกฤษเล่นกันได้แค่นี้แต่ละเกมแต่ละเกมครับสร้างสรรค์โอกาสในการยิงคู่ต่อสู้เกมหนึ่งในยูโรครั้งนี้ไม่เกิน16ครั้งนะครับมากที่สุด16ครั้งแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณสัก10ครั้ง11ครั้งประมาณนี้ครับจริงๆอังกฤษมันควรจะดีกว่านี้ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่ถามว่าถ้าวัดกันตามเนื้อผ้าครับผมก็เชื่อว่า อังกฤษคงจะดวงแข็งไม่น่าจะพอแล้วนะกับการเจอกับทีมอย่างเนเธอร์แลนด์ครับเพราะว่าไอ้5นัดก่อนหน้านี้ครับอังกฤษยังไม่เจอของจริงเท่าไหร่แต่วันนี้เจอกับของจริงแล้วก็เนเธอร์แลนด์ก็มี head to head ที่ดีกว่าอังกฤษด้วย ก็เชื่อว่า ดวงของแกเรธ เซาเกตไม่น่าจะแข็งพอนะครับในการเจอกับทีมอย่างเนเธอร์แลนด์ครับก็เชื่อด้วยความครบเครื่องด้วยความสมดุลทุกอย่างเชื่อว่าเกมนี้เนเธอร์แลนด์จะผ่านอังกฤษเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้แหละครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับคู่นี้นะครับคิดว่าจะเป็นเนเธอร์แลนด์จะเป็นอังกฤษคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ